นายห้างประจักษ์ชัยโพสต์เดินหน้าฟ้องรวม เจ็ดสิบ ล้าน ยันเอาเงินคืน สอง ล้าน ชาวเน็ตยังไม่ได้นอน ดราม่าลำไยยังไม่จบรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ สวัสดีและทักทายคุณผู้ชมกันค่ะ ฝ่ายเปิดหน้าแจงล่าสุดนายห้างประจักษ์ชัยได้โพสต์ฟ้องตามบันทึกข้อตกลง ยี่สิบ ล้าน และหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ห้าสิบ ล้าน ไลฟ์แจงเอาเงินคืน สอง ล้านย้ำฟ้องให้เป็นตัวอย่าง เป็นประเด็นร้อนในกรณีนักร้องสาวลูกทุ่ง ลำไยไหทองคำเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับแดนเซอร์หนุ่มในวง แม้ว่าล่าสุดแดนเซอร์หนุ่มจะออกมายอมรับแล้วว่าเป็นคนโกหกลำไย จนเรื่องราวบานปลาย ที่แจ้งเรื่องการทำสัญญา สอง ล้านบาทจ่ายให้กับแฟนเก่าแล้ว และมีข้อมูลออกมาจากทั้งสองฝั่งไม่ตรงกัน ก็ตามค่ะพบว่ามีการทำสัญญากับค่าย และหากผิดข้อตกลงจะมีการฟ้องกลับ ยี่สิบ ล้านบาท โดยล่าสุดนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำหรือในห้างประจักษ์ชัยเจ้าของค่ายเพลงไหทองคำได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กฟ้อง ยี่สิบ ล้านตามบันทึกข้อตกลง ฟ้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาทั้งอาญาและทางแพ่งอีก ห้าสิบ ล้าน พร้อมกับวงเล็บว่าปากดีท้าทายต้องหวดนายห้างประจักษ์ชัยชี้แจงว่าได้แยกกรณีฟ้อง เจ็ดสิบ ล้าน ไม่จบก็ต้องมีการฟ้องให้เป็นตัวอย่าง เราไม่ได้ผิดยอมชดใช้ค่าเสียหาย ไม่ได้แถ แม้เมื่อลามปามไปคุมสถานการณ์ไม่ได้เสียเงิน สอง ล้านยังล้อด่ากันอีก ก็ต้องเป็นไปตามมาตรการโดยแจ้งว่า สิบ ล้านต้องฟ้องเพราะไม่เป็นตามสัญญาแต่ ห้าสิบ ล้านเป็นการฟ้องหมิ่นประมาท เพราะบริษัทตนเองกว่าจะสร้างแบรนด์สินค้ามาได้ ซึ่งอยากแฉก็แฉไปแต่ทางตนก็ทำตามข้อตกลง อยากมีแสงก็จัดให้ แต่ต้องเอาเงินคืนมาก่อน สอง ล้านและฟ้อง ยี่สิบ ล้าน ซึ่งยืนยันว่าสัญญาเขียนผิดไม่ใช่สาระสำคัญ